สวัสดีครับ วันนี้มาพบแม็กแม่สินอีกแล้วนะครับ พามาเยี่ยมชมศูนย์นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เกษตรนะครับ มาถ่ายให้ดูว่ามีอะไรแปลกบ้าง นี่ มีสับปะรดด้วย อุ้ยหัวมันเยอะมากเลยนะครับ นี่ปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ
นี่ครับไม่ใช่
โอ้น่าจะนับไม่หมด ดูหัวเยอะมาก
นี่ฟ้าสีเหลือง
นี่ครับ แล้วก็มี มะกอสีเหลืองด้วยครับ
งามเลย
นี่
คุณดู
ใครมาเห็นก็นึกว่ามันสุก ไม่ใช่นะครับ
ผมก็นึกว่ากินได้ล่ะ
โอ้สีมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อตั้งนอกออกแล้วเดี๋ยวตั้งในใหญ่ๆอัน
ก้านสีชมพูสวยดีนะครับ
ว่าใหญ่ๆอยู่ จะได้มันอยู่
ต้นนี้ก็มีนะครับ นี่มีต้นผักหวานด้วย นี่ต้นผักหวาน นี่กอสีเหลือง นี่ สวยมากเลยครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ
ออกจะได้
มี กระทงกระท้อนครบเลยนะครับ ผักหวาน ดอกไม้เพียบ บรรยากาศร่มรื่นดีมาก อันนี้เขาเรียกอะไร ลองเข้าไปดูดิ ยังมีไหม โอ้ ไม่มีแล้ว มีแต่ขี้หญ้า กับมะกอเหลือง มีอะไรน่าสนใจ อันนี้น่าจะเป็น ต้นอะไร ต้นอะไรไม่รู้กัน สับปะรดสับปะรด นี่ครับ พารับชมบรรยากาศ สวนป่ามะนาว โอ้ บรรยากาศดีมาก มีมะนาว
อะไรอะ
นั่นน่าจะเป็นต้น บอกลืมชื่อ นี่มีทั้งอ้อยด้วย มีมะเขือ โอ้มะนาวเป็นดกมากเลย นี่นะครับ ดกมากๆเลย นี่อันนี้ต้นน่าจะเป็นต้นอะไรก็เอง น่าจะเป็นต้นละกำไหม ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่มีลูกนะแต่มีแต่ต้น
ไม่รู้จะใช่ไหม
น่าจะใช่นะ หนามเต็มเลย โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ่ายให้ดูเฉยๆนะครับ แต่รับชมดูบรรยากาศ นี่นะครับหนามมันเยอะมากเลย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เห็นบรรยากาศมันร่มรื่นดีก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ โอ้มีทั้งกระชาย โอ้มีทั้งพริกไทยด้วยนะครับพริกไทย นี่ ข้างต้นพริกไทย ต้นบุกต้นใหญ่มาก โอ้ มีขิงข่าตะไคร้ครบ คลิปนี้ไม่ ถ่ายให้ดูเท่าที่ถ่ายได้นะครับ นี่โอ้โห มีทั้ง กระถาง ล่อผึ้งเลยนะครับ เฮ้ย อันนี้ชันนรงค์นะครับ นี่นะครับ อุ้ยชันนรงค์ ตัวบินเข้าบินออกเลยนะครับ นี่ หลังนี้ยังไม่มีตัวนะครับ กว้างโบ นี่น่าจะทำจากต้นตาลนะครับ ต้นตาลต้นตาล โอ้ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ โอ้มีแต่มด นี่นะครับ โอ้มะนาวแป้นดกมาก มีสะพานให้เดินดูด้วย เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านบนครับ โอ้นี่มะพร้าวเตี้ย มะพร้าวอะไรไม่รู้นะครับ นี่มะพร้าว เตี้ยข้างหลังก็จะเป็นสระเลี้ยงปลานะครับ มีเกือบทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวพารับชมเรื่อยๆนะครับ โอ้ยนี่เอง ทำงี้อย่างดีเลยเอง โอ้เหมาะว่ะเอง มีปลาทับทิมด้วย โอ้ไม่เห็นนะครับน้ำมันขุ่น ไปให้ชมบรรยากาศ โอ้มีสะพานเดินให้ดูด้วยมีให้เดินดูด้วย โอ้บรรยากาศดีมาก โอ้ สวยดีโอ้โหน่าทำไปใช้ที่สวน นี่ครับดูมะนาว โอ้ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ มีน้อยหนามีสารพัดเลยนะครับ
โอ้เนี่ย
โอ้บรรยากาศอย่างดี โอ้โห มามันไม่หัก
ที่รักเนี่ยเดินไว
เออเดินเลย
เนี่ยเดินไวสิ
ไม่หักนี่บรรยากาศยามเย็น มีแก้วมังกรด้วยนะครับแก้วมังกรอยู่ด้านหลัง ตอน แม่จะกลับหนีบ้านจับบ้านหนีแล้วนะครับ นึกมีต้นอะไรมั่ง โอ้คืออยู่ครับ บรรยากาศดีนำไปใช้ที่สวนมั่งโอ้มีจุดให้นั่งเล่นด้วย มีเผาถ่านเผาเทินอย่างดี ลามาด้วยบรรยากาศแค่นี้ครับ นี่ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มาก็ได้มา นี่ ปูนทางมันเดินเลาะไปนู่นคุยสวนน่ะ
มาเที่ยวนี่มาเที่ยวในป่าในดงดูที่มีของอะไร น่าดู
แรงหน้านี่พริกที่แด้นี่ หนักแล้ว ของพูดมดก่อนนะ
ตัวหัวยาถูกคุณนะ
ก็จ้างเขาเก็บ นะจ้างเขา ให้เขาเก็บแบงก์ก็ได้
แบ่ง ได้ครึ่งก็ได้แบ่งครึ่งนั่นแหละ นี่กว่าปล่อยเขาเก็บกว่ากัน
ต้นกล้วยสวยงาม
กล้วย กล้วย
ไม่มีปี กล้วยสวยงาม
กล้วยสวยงามเหรอต้นใหญ่
โอ้ส่วนของนี้ของเยอะด้วยทำมาขายทั้งวันเลย
เออ
เราไม่รู้เราก็ถ่ายไปมั่วแหละโอ้โหต้นใหญ่มาก
มาดูดิ
ดู ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยสวยงาม ต้นใหญ่มาก พอดีว่าจะจบยังไม่จบสักที
เจอของแปลก
ถ่ายไปเรื่อยครับ ดูยุงเยอะ ธรรมชาติดีจัง
ถ่ายนะ
ถ่ายแล้ว
ดีกว่าทุกคนที่